สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้เรียนทุกคนเข้าสู่บทเรียนรู้อิสระ
บนอาร์ยู
บนอาร์ ยูที
ทีเอส Move ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
เอส Move ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย
ที่เปิดโอกาสผู้สนใจเข้าเรียนได้ทุกเพศทุกวัย
และต่อไปผู้เรียนจะได้พบกับหลักสูตรการใช้ Microsoft Excel สองพันสิบเก้า เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจค่ะ
ก่อนอื่นผู้เรียนจะต้องทราบถึงรายละเอียดวัตถุประสงค์ของรายวิชาการใช้ Microsoft Excel สองพันสิบเก้า เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษากระบวนการของรายวิชาการใช้ Microsoft Excel เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ สอง เพื่อพัฒนาหลักสูตรรายวิชาการใช้ Microsoft Excel เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ สาม เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อหลักสูตรการใช้ Microsoft Excel เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจค่ะ
เนื้อหาในหลักสูตรรายวิชาประกอบไปด้วย หก บทเรียนดังนี้ บทเรียนที่ หนึ่ง ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ Microsoft Excel สองพันสิบเก้า เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ จะประกอบไปด้วย ข้อมูลสำหรับธุรกิจ การวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับทางธุรกิจ องค์ประกอบทางธุรกิจ ประโยชน์ทางธุรกิจ บทเรียนที่ สอง การแนะนำโปรแกรม Microsoft Excel สองพันสิบเก้า เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ จะประกอบไปด้วยดังนี้ ข้อดีของการวิเคราะห์ข้อมูล Microsoft Excel สองพันสิบเก้า เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ วิธีการใช้งาน Microsoft Excel สองพันสิบเก้า เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ การใช้งานเริ่มต้น อธิบายเมนูต่างๆ Microsoft Excel สองพันสิบเก้า เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ บทเรียนที่ สาม การวิเคราะห์ข้อมูลการทำแดชบอร์ดในรูปแบบการเริ่มสร้าง Power Table อธิบาย Power Table คืออะไร อธิบายขั้นตอนการทำ Power Table บทเรียนที่ สี่ การวิเคราะห์ข้อมูลการทำแดชบอร์ดในรูปแบบการเตรียมข้อมูล Power Query จะจะประกอบไปด้วย การอธิบาย Power Query ว่าคืออะไร ข้อมูลที่ไม่พร้อมใช้งาน Power Query ใช้สำหรับการช่วย Data Preparation Data ที่พร้อมใช้งานสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล ตัวอย่างที่สามารถใช้ Power Query ในการช่วยงาน Infographic Power Query Connection และประโยชน์ที่จะได้รับ บทเรียนที่ ห้า การวิเคราะห์ข้อมูลการทำแดชบอร์ดในรูปแบบการวิเคราะห์ที่มีข้อมูลซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งจะประกอบไปด้วยดังนี้ อธิบายถึง Data Preparation อธิบายถึง Data Model และการใช้คีย์ลัด บทเรียนที่ หก คุณธรรม จริยธรรม ที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ จะประกอบไปด้วยดังนี้ จรรยาบรรณในการนำเสนอข้อมูล และความถูกต้องของข้อมูล
โดยทั้งหมด หก บทเรียนนี้ ผู้เรียนต้องผ่านเกณฑ์การประเมินผลรายวิชาไม่น้อยกว่าร้อยละ เจ็ดสิบ โดยการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ